ชุลมุน เจ้าหน้าที่ขอคืนพื้นที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย อุ้ม9ผู้ชุมนุมขึ้นรถ เมื่อวันที่ 13 ตุลาคม เวลาประมาณ 15:30 น.เกิดเหตุปะทะระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุมและเจ้าหน้าที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ถนนราชดำเนิน หลังจากนายจตุพัฒน์ บุญพัฒน์รักษา หรือไผ่ดาวดิน นำคณะราษฎรอีสานมาเพื่อปักหลักรอการชุมนุมใหญ่ในวันที่ 14 ตุลาคม โดยมีการตั้งเต็นท์และมีรถเครื่องเสียงขนาดเล็กในการปราศรัยท่ามกลางฝนตก ต่อมาตำรวจจากสน.สำราญราษฎร์เข้ามาเจรจา โดยขอให้กลุ่มผู้ชุมนุมขึ้นไปอยู่บริเวณริมทางเท้า เนื่องจากมีภารกิจสำคัญ แต่การเจรจาไม่ประสบความสำเร็จ มีการสาดสีใส่ตำรวจที่ตรึงกำลังเป็นโล่มนุษย์ ก่อนจะเกิดเหตุวุ่นวายขึ้น โดยตำรวจมีการรวบกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนขึ้นรถด่วน ขณะที่ Twitter TLHR ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน รายงานว่าที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยมีนักศึกษาและประชาชนอย่างน้อย 4 คน ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจอุ้มขึ้นรถ โดย 2 ในนั้นคือ ไผ่ดาวดิน และเอมมี่เดอะบอททอมบลู หรือนายชัยอมร แก้ววิบูลย์พันธ์ นักร้องชื่อดัง